เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสรีออกจากกองละคร ThaiPBS นะคะ อีกรอบนึงค่ะ มาตามติดผู้หญิงคนนี้ค่ะ พี่นกวัลลภนะคะ เธอคนนี้นี่แกร่งมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยก็เคยเป็นลิเกสาวด้วยนู่นนี่นั่นแล้วตอนนี้เนี่ยนางแต่งหน้านะคะพี่ทอมนางงามร้อยเวทีค่ะคุณผู้ชมค่ะเก่งทุกอย่างแบบนี้เนี่ยทำไมถึงแกร่งขนาดนี้แล้วสู้เหลือเกิน วันนี้เราไปพูดคุยกับพี่นกกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูเทคนิคทริคต่างๆในการแต่งหน้าของแม่ไปก่อนค่ะ
เกียรติสูงสุดนะคะกับคุณแม่วัลลภนะคะ
ลงรองพื้นเสร็จแล้วมาเน้นขอบตาเพราะว่ากันว่าหน้าสวยแบบนางงามดวงตาต้องคมและเด่นมาแต่ไกล
นางงามฉัตรธนิกาด้วย
ฝีมือปัดแปรงคัดเบ้าที่ไม่เป็นสองรองใครแบบนี้ ต้องยกให้กับแม่นกวัลลภ อัตถานัย นักร้องสาวเจ้าของเพลงดังในตำนานชายใจหญิง ที่วันนี้รับงานแต่งหน้านางงาม ซึ่งถือเป็นอาชีพหลักในวัย ห้าสิบ บวก แต่แม่นกยังรับงานร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ
เครื่องสำอางคือเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ อุ๊ย อันนี้ดิฉันก็มีค่ะที่ห้อง ดิฉันชอบลายมากสีนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ๆก็มารื้อของนะคะของพี่นกนะคะ นี่ค่ะพี่นกค่ะ วันนี้มาแต่งพี่พี่ทอมมีงานอะไรใหญ่เหรอคะแม่
สวัสดีค่ะ ใช่ วันนี้เป็นงานวันเกิดของมาดามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเนื่องในวันเกิดของของมาดาม แล้วก็เขาก็เลยจัดประกวดขึ้นมา
ค่ะ
เอ่อช่วยให้เอ่อสาวประเภทสองมีงานการกลัวกลัวกลัวกระเทยไม่มีงาน
เอา
จัดขึ้นมากันเฉยๆ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะกระเทยก็ต้องแบบว่าอ่ามีช่างแต่งหน้าแล้วก็ต้องมีนางงามไง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีนางงาม
ค่ะ
วันนี้เรามีธีมด้วยวันนี้เราธีมเป็นทองกวาวลูก
มีแม่นกก็ต้องมีแม่ทอม นางงามเดินสายหมื่นเวที ที่มีใจรักในการประกวดค่ะ ลงเวทีมาตั้งแต่ยังสาวจนตอนนี้วัยเลยเลขห้าแล้ว แม่ทอมและแม่นกถือเป็นคู่แข่งมาโดยตลอด แต่ที่สุดแล้วสมัยก่อน คนเขาดูกันที่ตาเนื้อ ว่าหน้าตาสวยหรือเปล่า ผมเงาไหม เอามงไปก่อน ส่วนแม่นกที่มาด้วยความสามารถพิเศษ ร้องเพลงก็เพราะ เล่นลิเกก็เป็น ก็เอาตำแหน่งรองไปก่อนนะ แต่ลงจากเวทีแล้ว ทั้งคู่สนิทมากนะคะ อย่างวันนี้แม้เป็นการประกวดภายในเล็กๆ แม่ทอมก็เรียกใช้แม่นกมาแต่งหน้าให้ ด้วยความรู้ใจและคุ้นเคยกันมานานหลายสิบปีค่ะ
พันเวทีแบบนี้แสดงว่าผ่านเมคอัพเยอะมาก
เยอะมาก
พี่นกนี่ยังไงคะพี่ทอม
อ๋อ คือเขาเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วรู้ถูกใจเราไม่ต้องพูดไม่ต้องสั่งอ่ะ คือมองหน้ารู้ว่าเออวันนี้ธีมอะไรนางก็แต่งออกมาได้ แบบว่าตามใจเราเราคือไม่ต้องใช้คำพูดบอกนางว่าฉันจะเอาอย่างนี้นะเราแค่มองตาว่าธีมอะไรแค่เนี้ยก็เลยแบบว่าเลือกนางมาแต่ง
ค่ะ อยากบอกอยากถามนิดนึงว่า ถ้าเป็นช่างแต่งหน้า คนที่ถูกแต่งอยากได้อะไรจากช่างแต่งหน้าคะพี่นกก็จะได้ฟังด้วยเนี่ย
อ๋อ ก็เอ่อก็อยากได้ความเบาเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ถนอมหน้าเนาะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลงให้มันเบาๆรัวๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ นี่ แม่เบาๆหน่อยดูหนักอยู่นะ
<laughs> ไม่ไม่นางลงไม่หนัก
กว่าจะมีวันนี้ที่สาวทรานได้เผยตัวตนที่ชัดเจน แม่นกเล่าย้อนไปยังอดีต ตั้งแต่ออกจากบ้านมาทำงานกับคณะลิเกเด็กกำพร้า วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง ตั้งแต่อายุเพียง สิบสามถึงสิบสี่ ปี ตอนนั้นจากความสามารถที่มีพ่อครูดึงตัวมาเป็นนางเอกลิเกคนใหม่คู่กับเอชัยยา ทั้งๆที่สังคมยังไม่เปิดกว้างเรื่องเพศหลากหลายแต่เพราะด้วยหน้าตาแม่นกวัลลภแต่งยังไงก็ออกมาสวย แถมเสียงก็ใสคล้ายหญิงแท้ เลยเป็นที่ถูกใจของแม่ยก จนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น และก้าวมาเป็นนางเอกลิเกคนแรกที่เป็นสาวทรานส์ คู่ขวัญประกบเอชัยยานานกว่าเจ็ดปีค่ะ
แล้วทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนางเอกลิเกสาวเสียงเพราะขนาดไหน แม่ลองให้หน่อยลองให้ฟังหน่อย
เขาคงเห็นแววเราด้วยมั้งแม่ว่าเนาะว่าเราเสียงดีอะไรประมาณเนี้ยก็ก็งงเหมือนกันเพราะว่าในคณะก็มีผู้หญิงเยอะนะแต่เขาก็ไม่เลือกอะเราเป็นคนถูกเลือกเราคนถูกช้อยอะก็หนูก็รู้นะว่าเสียงน่าจะขนาดไหนใช่ไหม
อืม อืมเราถูกชูดค่ะอืมเออแม่สักท่อนหนึ่งสิกระเทยลูกๆลูกเจี๊ยบเนี่ยเขาอยากฟังว่าเสียงระดับตัวแม่ที่สามารถเป็นนางเอกลิเกได้มันแบบใด
<laughs> เราถูกชูดค่ะ
สักท่อนในขณะแต่งหน้า
<laughs>
challenge challenge
นิดนึงนะคะท่อนสักท่อนหนึ่ง
ค่ะ
ส่งสำเนียงเสียงแจว เด็กวัดสะแก้วขับร้อง อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมีเด็กเนืองนอง แน่นหนา
ภาพเด็กชายสองคนที่ยืนคู่กันนี้ ก็เป็นลิเกคู่ขวัญคณะลิเกเด็กกำพร้าวัดสระแก้ว แม่นก พี่เอชัยยา บอกเลยว่าเป็นภาพในตำนานมากๆ ก่อนที่ชื่อเสียงของแม่นก โดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียงที่มี ไปเตะตาเอกชัยศรีวิชัย อยากให้มาร้องเพลงใหม่ ชายใจหญิง ที่ตามหานักร้องที่เหมาะกับเนื้อเพลงนี้มานาน กว่าจะตอบรับร้องเพลงนี้ แม่นกก็บอกว่าคิดอยู่นานเหมือนกัน เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เปลี่ยนงานจากนางเอกลิเกมาเป็นนางโชว์ที่บ้านเกิด ซึ่งรายได้ก็เยอะมาก จนไม่อยากไปเป็นนักร้องแล้ว แต่เพราะอะไรที่ตอบรับร้องเพลงนี้ ไปฟังแม่นกกันค่ะ
คืออันเนี้ยอันจากจากที่ที่พี่เอกเขาเล่านะว่าเขามีเอ่อนักนักแต่งเพลงเขาเอาเพลงมาให้คือเพลงชายใจหญิงแม่ไม่รู้หรอกแต่ว่าพี่เอกเขาเล่าให้ฟังว่าเพลงเนี้ยคือเขาให้มานานแล้วแต่เขาหาคนร้องไม่ได้ตัวพี่เอกเขาเล่าให้แม่ฟังนะว่า
ค่ะ อื ม อืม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 
เขาหาคนร้องไม่ได้เขาก็เลยนึกถึงนึกถึงแม่ว่าเอ๊ะมันมีนางเอกลิเกคนหนึ่งที่เล่นกับชายาอะไรตอนนั้นน่ะ
ค่ะ อา
เอออยากเจอจังเลยแกก็ตามหาตัวแม่หลายปีแล้วเพราะว่าเพลงมันคาอยู่นานแล้วไงแต่หาคนร้องไม่ได้แม่ก็ผันผวนไปจากจากเอ่ออยู่อยู่เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพก็ไปร้องเพลงแล้วก็ได้ได้กลับไปอยู่บ้านตอนนั้นน่ะกลับไปอยู่บ้านก็ไปร้องเพลงที่สวนอาหาร
ค่ะ อืม
แล้วพอดีครูเทียมเขาไปเจอครูเทียมที่สอนเต้นที่
ค่ะ
ใช่ครูเทียมไปเจอแม่เขาเลยไปบอกกับพี่เอกตอนนั้นพี่เอกเขาดังหมากัดแล้วแหละตอนนั้นน่ะ
อืม
เขาก็เดินสายกันอยู่ทางใต้แต่แม่ก็ไอ้นี่เขาก็เขาก็เลยติดต่อทางไอ้นี่มาครูเทียมก็โทรไปหาพี่เอกว่าเนี่ยฉันเจอวัลลภแล้วนะ
ก็ตอบรับเพราะมองว่าเป็นโอกาสที่จะได้ใช้น้ำเสียงถ่ายทอดความรู้สึกของสาวทรานผ่านบทเพลงชายใจหญิง แต่พอได้ร้องเพลงนี้แล้ว แม่นกบอกว่ากลับไม่ได้ออกทีวีเพื่อโปรโมทเพลงเท่าที่ควร จะได้ออกอากาศให้คุณผู้ชมเห็นหน้า ผ่านหน้าจอก็ต้องเลยห้าทุ่มเที่ยงคืนไปแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่านักร้องเป็นสาวสอง ในยุคนั้นออกทีวีไม่ได้ไม่เหมาะสม
ช่วงโปรโมทเพลงเนี่ยชายใจหญิงเนี่ยคือเขาไม่ให้เข้าทีวีเลยเหรอแม่
ตอนนั้นไม่ให้ไม่ให้ออกทีวีตอนกลางวันคือไม่มีสิทธิ์ได้ออกเลยนะกระเทยอ่ะแม่ไม่ได้ออกประมาณห้าทุ่มไปแล้วอ่ะลูก
อืมอืม
ตอนนั้นแล้วเพลงมันก็มันก็คือมันดังแต่ดังไม่สุดลูกใช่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 
ค่ะ มันดังดังไม่สุด
มาถึงวันนี้เรื่องราวเดินทางมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ แม่นกบอกว่าดีใจที่สังคมยอมรับสาวทรานส์มากขึ้น แม่นกเลยมีข้อความถึงลูกๆสาวข้ามเพศว่า รุ่นแม่ผลักดันให้รุ่นลูกมีสิทธิ์ในสังคมมากขึ้น จากการวางตัวและความสามารถที่ไม่ด้อยกว่าเพศอื่น หากคิดจะทำอะไรก็ตาม ควรคิดให้รอบคอบว่าสิ่งนั้นกระทบสังคมอย่างไรบ้าง เหมือนสุภาษิตที่ว่าปลาตายตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน